เฮ้ย คุณเคยเห็นโจรที่ไหนไหมที่มันกล้าขึ้นบ้านแล้วยังมาท้าทายเจ้าของบ้านซึ่งๆหน้า ตอนนี้เลยนะ ประเทศไทยเรากำลังเจอเรื่องแบบนั้นเป๊ะๆเลย กลุ่มคนกัมพูชาไม่ใช่แค่แอบๆล้ำเส้นเข้ามานะ แต่กำลังแสดงพฤติกรรมที่โคตรจะอุกอาจ ท้าทายอำนาจรัฐของไทยเราซึ่งๆหน้าเลยเว้ย พวกเขาทำอย่างกับว่าแผ่นดินตรงนั้นมันไม่มีเจ้าของอะทำอย่างกับว่าประเทศไทยเราไม่มีน้ำยา วันนี้เราต้องมาคุยกันให้รู้เรื่องว่าเราจะจัดการกับเรื่องที่มันหยามเกียรติกันขนาดเนี้ยยังไงดี โอเค มา เรามาไล่เรียงกันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ ว่าเรื่องจริง ๆ มันเป็นยังไง เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเพิ่งปะทุขึ้นมาร้อนๆเลย ที่แถวๆช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์ พวกข้อมูลล่าสุดเลยนะ จากนักข่าวภาคสนามแล้วก็แหล่งข่าวฝั่งความมั่นคงอะนะ เขายืนยันตรงกันเป๊ะเลยว่า มีกลุ่มชาวกัมพูชา อือหือ มากันเยอะเลยนะเว้ย ไม่ใช่แค่คนสองคน แต่มากันเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามาติดแนวรั้วลวดหนามของฝั่งไทยเราเลย ซึ่งไอ้รั้วที่ว่าเนี่ย เราเพิ่งจะสร้างเสร็จไปใหม่ ๆ เลย แล้วก็สร้างในเขตแดนของเราแบบถูกต้องทุกกระเบียดนิ้ว แต่แล้วเรื่องที่มันไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นเว้ย พอพวกเขามาถึงปุ๊บนะ โอ้ย ลงมือรื้อทำลายแนวรั้วเราทิ้งทันทีเลยเว้ย เสียงดังโครมคราม ทำลายมันแบบไม่แคร์สายตาใครเลย แล้วอ้างเหตุผลง่ายๆเลยนะว่า รั้วของเราอ่ะ มันล้ำเข้าไปในที่ของเขา เป็นคำอ้างที่แบบฟังไม่ขึ้นเลยว่ะ จังหวะนั้นเลยนะ พวกพี่ๆทหารพราน เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของเราที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ก็รีบพุ่งเข้าไปคุมสถานการณ์ทันทีเลย แต่ต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะเว้ย ว่าตอนนั้นมันตึงเครียดมาก พูดบ้านๆเลยคือ ฝั่งนู้นน่ะ คนมันเยอะกว่าเราแบบเห็นๆเลย แล้วท่าทีที่เขาแสดงออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ท่าทีที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเลยสักนิด แต่มันคือการแสดงออกว่าไม่เป็นมิตรแบบชัดเจนสุดๆเลย ทีนี้พอเราเห็นภาพทั้งหมดแล้วคำถามตัวเบ้อเร่อเลยที่มันผุดขึ้นมาในหัว แล้วผมเชื่อว่ามันจุกอยู่ในอกของคนไทยทั้งประเทศตอนนี้ก็คือ พวกมันกล้าดียังไงวะ อะไรมันอยู่เบื้องหลังความเหิมเกริมครั้งนี้กันแน่ อะไรที่ทำให้คนกลุ่มนี้มันกล้าทำอะไรที่ท้าทายกันซึ่งๆหน้าได้ขนาดนี้ครับ จากการวิเคราะห์ของพวกนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็พวกผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงนะ เรามองได้สองมุมหลักๆ เลย มุมแรก ซึ่งเป็นมุมที่มองแบบผิวเผินที่สุด ก็คืออาจจะเป็นเรื่องปัญหาปากท้องของชาวบ้านแถวนั้นจริง ๆ คือเขาอาจจะรู้สึกว่าไอ้รั้วใหม่ที่เราไปสร้างอ่ะ มันไปกระทบที่ดินทำกินของเขา หรือไปขวางทางเดินที่เขาเคยใช้กันมา ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่มันก็มีอะไรแปลกๆอยู่ดีว่า เฮ้ย แค่เรื่องกระทบกระทั่งเล็กๆ น้อยๆเนี่ยนะ มันจะทำให้คนลุกฮือขึ้นมาทำลายทรัพย์สินของอีกประเทศหนึ่งได้เลยเหรอวะ แล้วนี่แหละ มันพาเราไปสู่มุมที่สองซึ่งเป็นมุมที่หลายฝ่ายให้น้ำหนักมากที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือ หรือว่านี่มันเป็นเกมการเมืองวะ มันเป็นละครฉากหนึ่งที่ถูกจัดขึ้นมาหรือเปล่า มีใครบางคนในฝั่งกัมพูชาจงใจปลุกปั่นชาวบ้าน เพื่อสร้างเงื่อนไขบางอย่างทางการเมืองขึ้นมาหรือเปล่า เพราะคุณต้องคิดตามนะ การกระทำที่มันอุกอาจระดับนี้ ที่กล้าขนคนมาเป็นฝูง เพื่อเข้ามาทำลายของในบ้านคนอื่นเนี่ย มันไม่น่าจะมาจากความคิดของชาวบ้านธรรมดาธรรมดา โดยที่ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง หรือไม่มีใบสั่งมาจากใครบางคนนะนะ มันเหมือนลองของอะลองเชิงดูว่า เฮ้ย ประเทศไทยอะจะตอบสนองยังไง จะมีน้ำยาแค่ไหน นั่นแหละครับ
แล้วพอเรื่องมันมาถึงจุดนี้ที่เราเริ่มเห็นเค้าลางแล้วว่า มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องชาวบ้านทะเลาะกัน แต่มันอาจจะมีคนเขียนบทอยู่เบื้องหลัง คำถามที่ตามมาทันที แล้วก็เป็นคำถามที่ผมได้ยินเสียงตะโกนอยู่ในใจของคนไทยหลายคนเลยก็คือ แล้วทหารไทยทำอะไรอยู่ ทำไมเราไม่ซัดกลับไปให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปเลยวะ ทำไมเราปล่อยให้มันมาหยามเราซึ่งๆหน้าได้ขนาดนี้ ผมอยากให้ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะ แล้วฟังตรงนี้ดีๆเลย จากแถลงการณ์ของโฆษกกระทรวงกลาโหม แล้วก็คำสั่งตรงจากนายทหารระดับสูงเนี่ย สิ่งที่ทหารของเราทำในวินาทีนั้น เขาเรียกว่าการใช้ความอดทนอดกลั้นขั้นสูงสุด ฟังแล้วอาจจะโคตรหงุดหงิดเลยใช่ไหมครับ ว่าโดนขนาดนี้แล้วยังต้องมาทนอีกเหรอวะ ผมอยากจะบอกว่าฟังดีๆนะ นี่มันไม่ใช่การยอมแพ้เว้ย ไม่ใช่ว่าเราป๊อดนะ แต่มันคือยุทธวิธีอะเป็นแผนที่คิดมาแล้ว เพื่อไม่ให้เราเดินเข้าไปติดกับดักที่ไอ้ฝั่งนั้นมันขุดล่อไว้ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าทหารของเราเกิดฟิวส์ขาดขึ้นมา แล้วใช้กำลังเข้าไปซัดกับคนพวกนั้น จนมีคนเจ็บคนตาย หรือเกิดเรื่องนองเลือดขึ้นมา คุณคิดดูดิ ภาพที่มันจะออกไปทั่วโลกมันจะเป็นยังไงอะมันก็คือภาพทหารไทยทำร้ายประชาชนไง จากที่เราเป็นฝ่ายโดนกระทำนะเว้ย เราจะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกทันทีเลย และนี่แหละ คือสิ่งที่พวกนั้นมันอาจจะอยากให้เกิดขึ้นใจจะขาด เพื่อที่มันจะได้เอาไปเป็นข้ออ้าง สร้างความขัดแย้งให้บานปลาย แล้วก็ลากเราไปคุยกันบนโต๊ะเจรจาที่ฝั่งเราเสียเปรียบสุดๆ เห็นไหมครับ ว่ามันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย ดังนั้น เป้าหมายของฝ่ายความมั่นคงไทยเราตอนนี้เลยชัดเจนมาก คือต้องปกป้องอธิปไตยของชาติ โดยที่ไม่ทำให้เรื่องมันลุกลามจนควบคุมไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนไพ่ตายในมือเราเลยก็คือ เรามีหลักฐานทุกอย่างอยู่ในมือ เราไม่ได้พูดลอยๆนะเว้ย เรามีทั้งพิกัดดาวเทียม มีภาพถ่าย มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่าง ที่พิสูจน์ได้แบบ100%ว่า นี่คือแผ่นดินไทย ไอ้ที่เราสร้างรั้ว มันคือแผ่นดินของเราอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเราจะใช้หลักฐานที่มันแน่นปึกพวกนี้แหละ ไปสู้กันบนโต๊ะเจรจาแบบเป็นทางการ ผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือที่เขาเรียกกันว่า RBC แล้วก็คณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือที่เรียกกันว่า GBC อะนะ พูดง่ายๆ คือ เราจะใช้ความจริง ใช้เหตุผลสู้ แทนที่จะใช้อารมณ์ ซึ่งมันเป็นวิธีที่นิ่งกว่า แล้วก็ได้ผลในระยะยาวมากกว่านั่นเองครับ แล้วอนาคตล่ะ อนาคตชายแดนเราจะเป็นยังไงต่อไป ผมต้องพูดกันตามตรงเลยนะ ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันคือสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่เลยนะเว้ย แบบไซเรนดังลั่นเลยอะมันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นเลยว่า สันติภาพแถวแถวชายแดนที่เราเคยคิดว่ามันโอเคดีเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเปราะบางกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาหลังจากนี้ จะต้องถูกจับตามองแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว อนาคตหลังจากนี้มันเลยขึ้นอยู่กับท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาแบบเต็มๆเลยว่า เขาจะแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ยังไง เขาจะยอมรับความจริงไหมว่าคนของตัวเองล้ำเข้ามาในบ้านเรา แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เขาจะคุมคนของตัวเอง ไม่ให้มาก่อเรื่องยั่วยุที่มันหยามหน้ากันแบบนี้ได้อีกหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยและคนไทยทั้งชาติกำลังจับตามองอยู่ครับ สุดท้าย ในฐานะคนไทย ในฐานะเจ้าของบ้าน เจ้าของแผ่นดินผืนนี้ สิ่งที่เราทุกคนทำได้ดีที่สุดตอนนี้คืออะไร อย่างแรกเลยนะ ตามข่าวอย่างมีสติ เอาจากแหล่งข่าวที่มันเชื่อถือได้จริง ๆ นะเว้ย อย่าไปอ่านอะไรก็ไม่รู้ที่เขาปั่นกันให้เกลียดกัน อย่างที่สองคือช่วยกันส่งกำลังใจ หนุนหลังพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ทหารพรานของเราทุกคนที่กำลังทำงานหนักอยู่ข้างหน้า พวกเขาต้องใช้ทั้งความเข้มแข็งและความอดทนแบบมหาศาลเลยนะเว้ย และข้อสำคัญที่สุดคือ การแสดงพลังของเราให้มันเห็นกันไปเลย ให้รัฐบาลรู้ไปเลยว่า คนไทยทั้งชาติอะไม่ว่าจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน เราทุกคนยืนอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ และเราไม่ยอมให้ใครหน้าไหน มารังแกหรือขโมยแผ่นดินของเราไปได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว พลังที่สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวของพวกเรานี่แหละ คือเกราะป้องกันประเทศที่ดีที่สุดแล้วครับ เรื่องนี้ยังไม่จบครับ และสรุปสั้นจะเกาะติดเรื่องนี้แบบไม่ปล่อยเลย แล้วจะรีบเอาข้อมูลลึกๆมาอัปเดตให้ฟังแน่นอน แล้วคุณล่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ฟังอยู่ คิดว่ารัฐบาลไทยเราควรจะจัดหนักเรื่องนี้ให้เด็ดขาดกว่านี้ไหม หรือว่าวิธีทางการทูตนี่แหละ คือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว คอมเมนต์คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวร้อนที่คุณจำเป็นต้องรู้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ